มาอีกฉบับหนึ่งนะครับเป็นการรวม case study กรณีศึกษานะครับของ จังหวัดต้นแบบในงานศพและงานบุญปลอดเหล้าที่ขับเคลื่อนนะครับใน ปีแรกของการขับเคลื่อนนโยบายสาธารณะนี้นะครับ เ เราจะ เริ่มตั้งแต่จังหวัดนี่ฮะลำปางนะครับนี่กี้เราพูดถึง ลำปางขับเคลื่อนยังไงบ้างนะครับก็จะเห็นว่าเรามีเขามีคำสั่งอย่างไรนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างบันทึกข้อตกลงนะครับ เรามี พื้นที่ไหนบ้างที่ดำเนินการมาแล้วสำเร็จนะครับแล้วก็ มีตัวอย่างให้เห็นนะครับมีการขับเคลื่อนตรงนี้ให้เห็นนะครับแล้วก็ตัวอย่างจังหวัดศรีสะเกษอีกจังหวัดหนึ่งนะครับก็จะเห็นว่ามีโครงการโครงการนี้เขียนอย่างไรนะครับ แล้วก็โครงการนี้นะครับลงนามโดยใครมีผู้ว่าราชการลงนามด้วยนะครับตอนนั้นจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยท่านผู้ว่าสมศักดิ์สุวรรณสุจริตเนี่ยท่านเป็นคนขับเคลื่อนเรื่องนี้อย่างจริงจังท่านก็ลงนามเรื่องนี้นะครับแล้วก็ มีวิธีการทำงานในระดับอำเภอจังหวัดนะครับแล้วก็มีคำสั่งจังหวัดที่ ที่พูดถึงว่าจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยจะขับเคลื่อนเรื่องงานบุญปลอดเหล้าเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับก็มีคำสั่งก็มีใครบ้างที่เกี่ยวข้องเอกสารชุดนี้ก็จะช่วยทำให้ จังหวัดไหนที่ยังไม่ได้ทำนะครับไปเป็นตัวอย่างได้นะครับเลือกดูนะครับจังหวัดไหนเป็นตัวอย่างจังหวัดสารคามเขาออกระเบียบกฎเกณฑ์ยังไงนะครับแล้วก็ มีกฎกติกาอย่างไรนะครับประชาชนกลุ่มต่างๆก็ขับเคลื่อนยังไงมีรูปถ่ายต่างๆนะครับมีตัวอย่างงานชาวกิจผู้วายชนแห่งนี้ปลอดเหล้าอย่างนี้เป็นต้น นะครับอันนี้ก็ เป็นคู่มือฉบับใหญ่นะครับมีรายละเอียดต่างๆของแต่ละจังหวัดที่ขับเคลื่อนเรื่องนี้ต่อครับ